สวัสดีครับ อยู่ในช่อง I am Donuts ครับผม ผมเจ้าของช่องนะครับ ตอนนี้จะมาแนะนำเพื่อนผมมีรถครับ ชื่อถ้าคุณครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมริวครับทาวยินเย็นฉ่ำครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถผู้บริหารสุดหรูคันนี้ครับ คือ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ครับ อันนี้หรูมากเป็นรถผู้บริหารแบบใครเป็นคนรวยมีฐานะดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถซื้อคันนี้ได้คันนี้ป้ายแดงก็ราคาล้านกว่าบาทเกือบสองล้านครับ ซึ่งจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ครับ แต่พอเป็นมือสองก็ถูกเหลือแค่สามแสนสี่แสนเองครับ นี่ก็ผ่านมาเกือบสิบปีแล้วเหมือนกันครับ ยังดูใหม่ยังดูไม่เก่าเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมชมอย่างละเอียดเดี๋ยวผมจะรีวิวภายนอกก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระจังหน้า นี่ครับเป็นโครเมียมเน้นหรูครับ มีโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆนูนออกมา ข้างล่างก็เป็นทะเบียนรถนี่ครับ แล้วส่วนไฟหน้าครับ ก็จะมีตรงนี้เป็นโคมโปรเจคเตอร์เลน นี่เป็นยุคแรกที่มีโคมโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้า แล้วตรงนี้เส้นตรงนี้ก็เหมือนเป็นไฟหรี่อะไรประมาณนี้ครับ ก็มีเส้นสายตรงนี้ทำให้ดูหรูมากเลยครับ อันนี้เป็นตัว minor change ครับ เป็นตัวปรับโฉมนะครับ ถ้าเป็นโฉมแรกจะไม่ใช่แบบนี้ minor change ประมาณปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นโฉมแรกประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ย อันนี้ก็หรูมาก ตรงนี้ที่ทำให้ดูหรูต่างจากตัวโฉมแรกเลยครับ โฉมแรกจะไม่มีเส้นสามเส้นตรงนี้ครับ ที่ทำให้ดูหรู ไฟโคมโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟหน้าไฟเลี้ยวขวานะครับ แล้วอันนี้ครับดูล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวนับไปดูก้านเยอะมากครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบก้านเลยนะครับโอ้โหอันนี้โลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมหรู ตรงนี้ยางครับ ตรงนี้ก็มี ดับเบิลยู ที ไอ อันนี้ผมก็ไม่รู้นี่ครับ มันคืออะไรตรงนี้ครับ นี่ครับ รถสมัยนู้นได้แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ หรูมาก เมื่อก่อนนี้จะมีแต่ D segment นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Eco Car หรือกระบะ พี พี วี พวกนี้เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วเหมือนกันครับ รถสมัยนี้ต้องมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับ
มาถึงแน่ครับ
เดี๋ยวมาดูภาพรวมตรงด้านข้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
รีวิวรถรีวิวรถเนี่ย
มือจับโครเมียมนะครับทำให้ดูหรูมากเลยครับเป็นรถผู้บริหาร
เรารีวิวรถ
ต้องมือจับโครเมียมเส้นสายตรงนี้ก็เป็นโครเมียมอยู่นะครับ ห้องโดยสารดูคันใหญ่มากครับ อันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำมันสี่เหลี่ยม ตรงนี้ล้อแม็กครับ เหมือนล้อข้างหน้าเลยครับ แล้วคราวนี้มาดูด้านท้ายบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟท้าย ไฟเบรก ไฟ ไฟหรี่อะไรพวกนี้เป็น แอล อี ดี แล้วครับ นี่ครับ แล้วก็มีโครเมียมตรงนี้นะครับทำให้ดูหรูเป็นรถผู้บริหารเลย ตรงนี้ก็มีกล้องมองหลังนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอย เวลาจะดูข้างหลังนี่ก็สามารถ ก็สามารถแบบดูข้างหลังได้ว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรไหม ส่วนอันนี้ไฟเลี้ยวกับไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ อันนี้ครับ มีเครื่องตัวเลขบอก สองจุดศูนย์ จี ครับ อันนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปครับ แต่ก็ได้ความรู้เป็นรถผู้บริหารแล้วนะครับ ออปชั่นแทบไม่ต่างจากรถปัจจุบันเลยครับ ครั้งนี้เดี๋ยวจะรีวิวภายในบ้างนะครับ
ภายใน เดี๋ยวเจ้าของเปิดก่อนนะ
ครับ แล้วครั้งนี้ผมจะมารีวิวเบาะหลังนะครับ อย่างที่บอกประตูประตูจับโครเมียมหรูมากครับ
ตัดฉากเพิ่ม
แล้วก็จับเอาแค่มือสอดไปแล้วเปิดออกมา ประตูบานใหญ่มาก ห้องโดยสารกว้างมากครับ ดู เปิดประตูมา ประตูห้องทางเข้าออกกว้างมาก แผงประตูก็บานใหญ่มากครับ นี่ครับมีลายไม้ตกแต่งเดี๋ยวดูแผงประตูก่อนนะครับนี่มีมือจับโครเมียมที่วางแขนบุนุ่มมาให้ช่องเขี่ยบุหรี่กระจกไฟฟ้าเป็นแบบออโต้สี่บานเลยนะครับ
กล้องมันสแกน
อันนี้ครับไฮไลท์ของรถผู้บริหารซึ่งรถประเภทอื่นไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะรถ segment นี้นะครับที่ให้ได้ก็คือม่านบังแดดนี่ครับเจ๋งไหมนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ดูไฮโซมากเลยครับ
อ่ะต้องตรงไหน
ก็จะทำให้แบบเวลาแดดร้อนก็สามารถบังแดดได้นะครับ แล้วครั้งนี้แบบเดี๋ยว ผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางซ้ายเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ
ผมเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งเลยให้ผมเข้าไปนั่ง เออ โอเคครับ
นี่ครับก็คุณรู้สึกนั่งเป็นไงบ้างครับ
ได้ ก็สบายมากเลยครับ
นี่ครับ อย่างที่อย่างเดี๋ยวผมมีให้ชมนะครับ
คือ
กล้องกล้องมัน มืดหน่อย
นี่มีม่านข้างบังแดดด้วยนะครับ
ขอขออภัยด้วยนะครับคือกล้องมันมืด
นี่ม่านบังแดดหลังนะครับ
รีวิวต่อเลยครับผม
ก็จะทำให้บังแดดได้เดี๋ยวผมจะขอไปสตาร์ทรถเดี๋ยวผมจะพาชม option
ครับ
ให้ดูนะครับ
เนี่ยครับรถคันนี้คือ Camry ครับ
ครับ
มีระบบไฟฟ้าโอ้โหดีครับ
เอ นี่
เขี่ยบุหรี่ครับโอ้โห
เอ อ
นี่คือกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผม แล้วก็ประตู
นี่ครับ
อ๋อ
ออปชั่นทุกอย่าง
เดี๋ยวผมพาไปดูเสมือนจริงเลยครับ
ครบครับ
เป็นรถผู้บริหารครับ
นี่เลยครับ
มีม่านข้างครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับ ไฮไลท์นี่ครับ ต้องเป็นรถ segment นี้เท่านั้นถึงจะมีแอร์หลัง ถ้าไม่เป็น segment ต่ำกว่านี้หรือเป็นรถรุ่นเก่าไม่มีนะครับ
แล้วทำไม
พวกเก๋งอีโคคาร์รถกระบะอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ
เฮ้ยทำไม เฮ้ยภูมิทำไมกล้องมันดำอ่ะ
นี่นี่ครับ
กล้องไม่โฟกัสให้ครับ
มันพอมีแอร์หลังมีข้อดีอย่างมากเลยครับ
อ๋อกล้องมันดำ
ก็ทำให้ ทำให้เวลาผู้โดยสารมันกว้างครับ รถพวกนี้เป็นรถผู้บริหารต้องอำนวยความสะดวกให้ผู้บริหารได้รับความสบายเผื่อมาเหนื่อยๆแดดร้อนๆก็สามารถได้รับแอร์จากช่องข้างหลังได้ไม่ต้องพึ่งพา จากช่องข้างหน้าอย่างเดียวครับแค่ช่องแอร์ข้างหน้าอย่างเดียวเอาไม่อยู่ครับ เดี๋ยวครั้งนี้ดูครับมีที่เท้าแขนด้วยครับ นี่รถหรูต้องเป็นลายไม้ไม่ใช่เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ มีที่วางแก้ววางแก้วได้ สามารถเอาของออกจากข้างหลังได้นะครับ อะไรแบบนี้นี่ครับ มีไฟเพดานด้วยครับ แล้วก็นี่ครับมีทั้งตรงกลางซ้ายขวานะครับ เป็นแบบกดนะครับ
อ๋อ
ก็ขอให้ชมอีก option หนึ่งนะครับ
ยังไงครับ
นี่ครับ มาตรงนี้นะครับ
ครับอย่าไปกดอะไรนะ
ตรงนี้ครับเป็นเบาะปรับ ข้างๆนะครับ นี่สมัยนั้นถือว่าเจ๋งมากมีให้นะครับ ไม่แพ้รถยุคปัจจุบันเลยครับ นี่ก็แบบเวลามีผู้บริหารมานั่งข้างหลังนี่ครับ ก็ให้คนขับหรือผู้บริหารเอง ก็กดปุ่มตรงนี้ได้ครับ อันนี้คือเลื่อนหน้า เห็นไหมครับจะขยับไปข้างหน้า อันนี้ก็ถอยหลังครับ อันนี้คือตั้งชันครับ กดปุ่มนี้ก็คือเอนนะครับ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูก่อนนะครับเสมือนจริงเลยครับ
ครับ
นี่ครับ เวลาเป็นผู้บริหารเอาแขนมานั่งอย่างนี้ครับ เท้าแขน แล้วก็นั่งท่านี้สบายมากเลยครับ นี่ครับ
นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไป
legroom กว้างมากเลยครับ
ตรงข้างหน้าอ่ะอันนี้คือเบาะ
headroom กว้างมากเลยครับ
อันนี้คือ อันนี้คือเบาะหน้าแล้วครับผมก็มี ก็มีก็
เดี๋ยวมาชมข้างหน้ากันบ้างครับ
ปกติแต่ว่า ชมน่ะ <laughs> เป็นไงบ้างครับด้านหลังครับ
สบายมากเลยครับ
แอร์เย็นไหมครับ
นี่นะครับ
แอร์เย็นมากเลยครับ
นี่โจมึงเขาเข้ามาปิดประตูด้วย
โอเคผมจะปิดประตูละ
นี่ครับเดี๋ยว เดี๋ยวมารีวิวเบาะหน้านะครับ
โอ้โหเสียงดัง
ครับออกไปข้างนอก ครับไปข้างนอก
อันนี้นะครับเดี๋ยว ผมไม่ชมอีก option หนึ่งครับตรงนี้ครับม่านหลังไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้แล้วลองดูข้างหลังนะครับ
ออกไปข้างนอก
โอ้โห
ยูเค
วิเศษชิบหายเลย
โอ้ยจังเลยครับ
ไฮโซมากเลยครับ
<laughs>
แล้วนี่ครับมีไฟเพดานด้วยครับ เนี่ยนอกจากไม่พอมีกระจกนะครับ มีกระจกมาสามารถเลื่อน
มีสองด้านได้โอ้มีไฟแต่
เปิดไฟด้วยนะครับสามารถดึงออกมาได้นะครับ นี่ครับ ก็สามารถเวลาปิดไฟก็จะดับนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บเก็บแว่นตาด้วยครับ ตรงนี้ครับ
ไฟก่อน อ่ะ
อันนี้ครับกระจกตัดแสงออโต้ครับนี่ไงไม่ออโต้ครับยังเป็นธรรมดา
เป็นจอเป็นจอด้วยเป็นจอด้วย
มีจอด้วยครับอันนี้ผมคือผมไปติด option เพิ่มนะครับนี่มาดูคอนโซลหน้าครับนี่ลายไม้เงาๆได้ลมรถคนรวยรถหรูผู้บริหารดูไฮโซดูดีมีระดับจริงๆเลยครับนี่มีลายไม้มือจับโครเมียมนี่ สบายมากเลยครับผ่อนคลายมาก เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับเอามือล้วงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เอนได้ครับ ระบบไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอยากรู้ไหมปุ่มอยู่ตรงไหนปุ่มอยู่นี่ครับ นี่ครับ
อย่าไปอย่าไปเผลอไปโดนปิดคลิปนะเดี๋ยวนี่นั่งเริ่มใหม่เลยนะ
เออ นี่ครับ
เสียเวลา
นี่ก็ดันข้างหลังถอยหลังเลื่อนหน้า ยกเบาะสูงขึ้นเบาะต่ำลงครับ อันนี้ ที่รองก้นนะครับอันนี้มีปรับด้านหลังได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ได้ครับ นี่ครับเอนครับ อันนี้ครับมือผมก็ดันมา
ครับ
แล้วนี่นะครับมีกระจกไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็เป็นแบบออโต้สี่บานแค่
โอเค
ตกแล้วก็ปล่อยนะครับ
โอ้
ไม่ใช่แค่บานคนขับนะครับได้ทุกบานเลยครับ
เนี่ยอัตโนมัติไหมเนี่ย อ๋อ
แล้วก็ปล่อยนะครับมันไหลลงจนสุดอันนี้เอาขึ้นเลยครับ นี่ครับขึ้นหมดนะครับบานหลังก็ทำได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานี่ไอ้โพมาดลงดิ
แต่ว่าต้องเอาเงาออกก่อนนะต้องเอาม่านม่านอ่ะมันมันไม่มี
มาลงเลย
ไม่ใช่แบบนี้เอามึงจับตรงนั้น
ปุ่มกด
จับตรงนั้นนะครับแล้วมึงดันขึ้นนิดนึงดันขึ้นนิดนึง ข้างขวาด้วยมึงดันจับตรงนี้เอาขึ้นก่อนแล้วก็ลงนะ
โอเค
นี่ครับ
เรียบร้อย
คือการเอามาลงนะครับผม
แล้วนี่ครับ แล้วก็ดู
เออ
กระจกเอานี่ข้างขวาก่อนนะครับผมกดแค่แล้วก็ปล่อยลงไหนนี่ลงเลยครับเดี๋ยวผมเอาขึ้น ไอ้ภูมิลองกดกระจกซ้ายดิ อันนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวเอาใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมกด แล้วก็ปล่อยนะครับ ลงเลยครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองขึ้นแล้วก็ปล่อยนิ้วนะครับ มันขึ้นจนสุดอย่างนี้เรียกว่ากระจกออโต้นี่
ครับตอนแล้วตอนนี้
ดีมากอะไรครับสำหรับรถผู้บริหารนะครับ
เหลือตรงไหนที่เราผมเหลือตรงไหนที่คุณยังไม่รีวิวครับ
นี่ดู ตรงนี้พวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน ออกแนวรถผู้บริหารโลโก้โตโยต้าโครเมียมหรูมาก แล้วก็มีปุ่มกดพวงมาลัยไฮไลท์ที่สุดจุดเด่นสุดของ Camry นะครับ ได้พวงมาลัยลายไม้หรูๆเงาๆตรงนี้ก็มีลายไม้ถึงตรงนี้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ลายไม้ทำให้ดูหรูตรงนี้มีปุ่มกด multifunction ก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้เปลี่ยนช่อง อันนี้เปลี่ยนโหมด อันนี้ก็ปุ่มนี้ครับ ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับ สังเกตตัวเลขตรงนี้มันจะลดลงเลยครับ ตรงนี้เป็นแอร์ออโต้ ตรงนี้เปิดปิดแอร์นะครับ
เดี๋ยว ดูกัน
เดี๋ยวตรงนี้เปิดเป็นแอร์แบบแยกซ้ายขวาด้วยครับ อุณหภูมิครับ อันนี้ปรับอุณหภูมิครับ อันนี้ปรับปรับฝั่งคนขับ อันนี้ปรับฝั่งคนนั่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนเป็นปุ่มช่วยแบบให้เรียกอัตราเร่งนะครับ ตรงนี้ปุ่มม่านหลังที่ผมรีวิวไปแล้ว แล้วมาดูคอนโซลวิทยุก็ประมาณนี้ มีไฟฉุกเฉิน ตั้งเวลานาฬิกาตรงนี้ครับ แล้วก็มีแอร์ครับ มาดูตรงนี้เป็นลายไม้นะครับ หรูมากที่วางแก้ว แบบมีฝาปิดลายไม้ครับ หรูมาก แล้วตรงนี้ เป็นช่องแบบ เอ ยู เอ็กซ์ แบบเสียบเครื่องเสียง ตรงนี้ก็แบบเป็น power outlet นะครับ แบบต้องมีตัวแปลงมาเสียบตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ก็เป็นฝาปิดลายไม้นะครับ โอ้โห นี่ครับ รถผู้บริหารที่ของจริงเลยครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วตรงนี้ก็มีที่เก็บของนะครับ บุกำมะหยี่ทำให้ดูดีมาก มาดูเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะครับ ก็อันนี้เป็นตัว P คือจอด R ถอยหลัง จะมีเสียงเตือนนะครับ แล้วมีกล้องมองหลังขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ผมเข้าเกียร์ P อันนี้เป็นภาพด้านหน้า เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ R ครับ นี่ครับ มีภาพขึ้นตรงด้านหลัง เดี๋ยวอันนี้ผมขอรีวิวอย่างนึงครับ อันนี้ผม เดี๋ยวผมขอม่านบังแดดหลังไฟฟ้าขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายกระจกหลังนี้มันจะเห็นไหม
เนี่ย
เออนี่เห็นอยู่
เห็นด้วยอยู่
อันนี้ครับ เดี๋ยวดูที่กระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยนะครับ
โอเคครับ
ม่านบังแดดไฟฟ้าหลังก็จะลงแบบนี้นะครับ
เพื่อให้มันมองเห็น
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ N เกียร์ว่างเกียร์ D เดินหน้าขับปกติ ถ้ามันชันขึ้นเขาไม่ไหวหรือลงเขาจะใช้
มาดูดูตรงคอนโซลอ๋อ
engine brake ตรงตรงนี้มันจะให้สังเกตมีหน้าปัดบอกเกียร์ด้วยครับ อยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้ามันชันขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวดูคันเกียร์ด้วยนะครับ ตบที่มาเกียร์ อันนี้อยู่เกียร์ D ครับ ตบมาเกียร์สาม แล้วตรงนี้ก็เป็นเกียร์สามครับ
เฮ้ยมันโดนปุ่มปิดนะระวังโดนปุ่มปิดนะเออ
แล้วมันชันขึ้นไม่ไหวอ่ะ ก็ถ้าจะใช้เกียร์สองนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้เป็นเลขสองนะครับ ผมกดมาที่สอง อันนี้ก็จะขึ้นสองนะครับ ตรงนี้ครับ
แต่ก่อนก็มันไม่โฟกัสอะ
แล้วพอมันชันแบบอ่างขาง สี่สิบห้า องศา หรือภูทับเบิก ดอยอินทนนท์ไปแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่ครับ หรือไปถนนลอยฟ้าจังหวัดน่าน อะไรอย่างนี้ก็ชันไม่ขึ้นไม่ไหวก็เกียร์ L เลยครับ หรือมันลงแบบดิ่งเลยก็ใช้เกียร์ L เพื่อจะได้ไม่ต้องใช้เบรกเยอะ นี่หน้าปัดก็ขึ้นเกียร์ L ด้วยครับ เป็นสีเขียว นี่ครับ อันนี้เป็นสอง
สองแล้วสองแล้ว
สาม D N R อันนี้เป็น
แล้วพีอ่ะ
แล้วก็ P นี่ครับ
อ๋อ
แล้วมาดูมาตรวัดต่อเลยครับ มาตรวัดนี่ครับก็จะเป็นมาตรวัดเรืองแสงแบบนี้ครับ
ค่อยๆ
อันนี้มาตรวัดอุณหภูมิเครื่องยนต์ครับอันนี้ขวาสุดคือน้ำมันอันนี้เป็นมาตรวัดรอบครับแล้วก็อันนี้มาตรวัดความเร็วแล้วจะมีจอแสงสิ่งแสดงผลปิดตรงกลางทำให้ดูหรูทันสมัยมากเลยครับดู ดูไฮเทคดูมีระดับเลยนะครับก็ตัวนี้บอกเกียร์อย่างที่ผมรีวิวไปว่าใช้เกียร์อะไรอยู่แล้วส่วนตรงนี้ก็ ก็เป็นแบบจอแสดงผลต่างๆซึ่งควบคุมโดยปุ่มนี้นะครับ ผมกดเข้าไปจะมีแบบอุณหภูมิภายนอกตัวรถระยะทางรวมระยะทางย่อย อันนี้อัตรา บริโภคน้ำมันอะไรอันนี้อัตราบริโภคน้ำมัน อันนี้บอกเวลาอะไรอันนี้ความเร็วความเร็วรวมอันนี้ก็ปิดไปอันนี้ นะครับแสดงผลหลายอย่างครับแล้วนี้นะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้าย นี่ไฟเลี้ยวขวานี่ก็เป็น เปิดไฟหน้าครับนี่เป็นไฟสูงครับ เดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้เป็นปุ่ม ล็อกรถนะครับอันนี้กดปุ่มตรงนี้เวลามันจะไม่สามารถใช้กระจกได้ครับยกเว้นเฉพาะฝั่งคนขับครับ แล้วนี่เวลาล็อกรถนะครับ
คือยังวะ
มันก็อย่างนี้อันนี้กดเปิดบทล็อกรถนี้ปรับ ภาพกระจกมองข้างครับ แล้วถ้าผมกดตรงนี้ครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ปรับกระจกได้ด้วยระบบไฟฟ้านี้เป็นปุ่มแก๊สที่ผมไปติดเพิ่มมาเองครับอันนี้ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าครับก็ปรับได้ตรงนี้เลยครับ
แล้วแล้วตรงนี้นี่คืออะไร
อันนี้คือเป็นที่ติดกล้องอันนี้ไปติดเองมาเพิ่มครับ
คือคือกล้องมันถ่ายไม่ชัดเนาะโอเคโอ้มันหลุดอะ
เดี๋ยวครั้งนี้ ผมจะจะดับเครื่องครับเดี๋ยวนี้ผมปิดวิทยุสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับตรงนี้
กล้องต้องโฟกัสด้วย
อันนี้ นี่เดี๋ยวเครื่องแต่คันนี้ยังไม่มีปุ่มสตาร์ทยังเป็นกุญแจเสียบอยู่ครับอันนี้ลืมบอกครับตรงนี้เขาเรียกว่า cruise control คือปรับความเร็วคงที่ตามรถคันหน้าไม่ใช่ยังไม่ตามรถคันหน้าแบบความเร็วคงที่ก็สามารถกดเซตได้เลยครับจะมีสีเขียวขึ้นตรงนี้ครับแล้วก็บวกลบความเร็วควบคุมว่าจะเอาคงที่เท่าไหร่ ก็เปรียบเสมือนเป็น คล้ายๆขับอัตโนมัติแต่ยังไม่ใช่นะครับ รถเขาทันสมัยอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นรถอายุเกือบสิบปีแล้วนะครับแล้วนี่ผมจะดับเครื่องได้ไงอันนี้ไม่เห็นแสงแล้วนะครับ อันนี้ถ้าลืมปิดไฟหน้าทิ้งไว้จะมีสีเขียวขึ้นอันนี้ ต้องปิดไฟหน้าด้วยครับ
อ๋อ แล้วพอสตาร์ทครับ
อันนี้พอสตาร์ทเดี๋ยวดูใหม่นะครับมาตรวัดก็จะขึ้น
ฟูม
แบบนี้ครับสวยมากนี่ดูหรูล้ำยุคมากเลยครับ ยังไม่เก่านะครับ เนี่ยมีปุ่มกดมีลายไม้อะไรพวกนี้ดูดีมีระดับทีเดียวเลยครับตามสไตล์รถผู้บริหารครับ
โอเค
อันนี้เดี๋ยวผมไป
ต่อมา
ดู ไปดูฝากระโปรงท้ายนะครับ อันนี้ฝาท้ายต้องเปิดกดจากตรงนี้นะครับ นี่ครับอันนี้เปิดฝาถังน้ำมันกดตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาชมฝาท้ายกันครับ นี่ครับนี่ไงผมก็เปิดกันแล้วนะครับ นี่ครับมีโลโก้โตโยต้า
มึงไม่รีวิวหรอ
รีวิวกันตอนนี้กำลังรีวิวครับ เพราะว่าเพราะว่า
นี่ครับ
เพราะว่า
มาดูห้องเก็บสัมภาระครับนี่ไงครับกว้างมากอย่างที่บอกตรงนี้มีช่องเก็บ
เจ้าของรถถือกล้องผมครับ
มีช่องสามารถเอาของจากในห้องโดยสารได้นะครับตรงนี้ต้องเปิดจากข้างในเท่านั้นครับอันนี้ช่องเก็บสัมภาระกว้างมากเลยครับ แล้วส่วนฝาท้ายก็บานใหญ่ทางเข้าออกก็กว้างอยู่เปิดได้สูงมากเปิดได้กว้างมากเลยครับนะครับเวลาเราปิดก็ค่อยๆแล้วฝาท้ายมันเปิดได้อีกแบบหนึ่งครับอันนี้ยังดูถือว่าค่อนข้างธรรมดาคือเอากุญแจเสียบแล้วก็เปิด
ครับ แล้ว
แบบนี้ครับ
อ๋อ
เอาดึงกุญแจดึงออกมาอย่างนี้หรืออีกแบบหนึ่งที่ดูไฮเทคล้ำยุคมากเลยครับคือนี่ครับกดปุ่มนี้ของกุญแจครับ
ก็เหมือนกุญแจรถเราเนาะ
เราจะมีเสียงตี๊ดนะครับแล้วก็เปิดออกมาแล้วก็
แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้คือป้ายทะเบียนแล้วตรงนี้จะเป็นกล้องหลังใช่ไหม
ก็ กล้องมองหลังครับ
โอเคครับแล้วตอนนี้มี
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกครั้งครับ
ครับ เปิด
มีเสียงตี๊ดด้วยครับหรูมากครับ
แล้วแล้วฝาน้ำมันเนี่ย
ฝาน้ำมันครับเดี๋ยว
มารีวิวต่อ
ผมเปิดให้ดูนะครับนี่
ครับ
ใช้น้ำมัน อี เก้าห้า
แต่ว่า
ครับ
แต่ว่า เอากล้องเข้าไม่ได้ครับเพราะว่า
โอเคครับ เมื่อกี้แค่ เจอกัน
ไฟฟ้าเพราะว่าไฟฟ้ามันจะสถิต กับน้ำมัน เกิดวัตถุไฟฟ้าได้ครับ
นี่ครับก็เดี๋ยวผมเปิดปลดล็อกให้ดูปิดล็อกรถครับจะมีเสียงติดไฟก็กระพริบด้วยครับอันนี้กดติดครับ นี่ไงเป็นจุดเด่นที่ผมชอบคือเสียงเปิดปลดล็อกติดติดดูดูหรูมากครับยกมาจาก Lexus เลยครับหลายอย่างว่ารู้หลายอย่างจริงๆยกมาจากรถเล็กซัสเลย
อ่าโอเค แล้วตอนนี้ ตอนนี้คุณครับ คุณครับแล้วตอนนี้เรามีอะไรที่ลืมรีวิวแล้วครับ ตอนเนี้ย มีอะไรที่ค้างรีวิวไหม
ก็เดี๋ยวพามาดูเบาะคนนั่งครับ
ตอน
เดี๋ยวเบาะคนนั่งนิดนึงครับที่ว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ
ครับ
อันนี้ฝั่งคนนั่งก็ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเหมือนกันครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูครับ
ครับ เนี่ย
นั่งสบายมากครับ
ก่อนที่จะ
นี่ครับ ก็จะมีเวลา
เบาะหลังเรารีวิวไปแล้วเนาะ
เวลาเลื่อนหน้าก็กดตรงนี้ครับอันนี้ก็ถอยหลังครับ อันนี้ก็เอนเบาะครับ
อ๋อ
เอนไฟฟ้านะครับไม่มีแมนนวลแล้วก็เป็นไฟฟ้าดูทันสมัยมากเลยครับอันนี้มีปรับสูงต่ำด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับปรับสูงต่ำได้ทั้งคนขับฝั่งคนขับและคนนั่ง อันนี้ปรับรองน่องครับอันนี้ก็ต่ำลงไปกดตรงนี้มันก็ยกสูงขึ้นมาครับ แล้วตรงนี้มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆครับที่เก็บช่องตรงนี้ครับ พอหมอนรองหัวก็สามารถยกขึ้นมาได้ครับ แบบนี้ครับตามสไตล์รถผู้บริหารนะครับ
แสงไม่สะท้อนโอเคครับแล้วตอนนี้
อย่างที่บอกครับจริงๆมันมีปุ่มนี้ด้วยครับก็
เยอะ
ก็อยู่ตรงนี้ครับ
ตรงไหนเนี่ย ก็ก็ไปเห็นไปไปเห็นอยู่
ตรงนี้ครับก็ตามสไตล์รถผู้บริหารก็ต้องให้คนให้เจ้านายมาปรับข้างหลังหรือให้คนขับปรับให้ก็ได้ครับไม่ต้องเอื้อมมือมาปรับตรงนี้ครับ
ครับ ครับ ก็ไม่โฟกัส
อำนวยความสะดวกมากจริงๆอเนกประสงค์มากครับ
ขออภัยด้วยครับ โอเคตอนนี้รีวิวหมดครบแล้วใช่ไหมครับจะทำการจบคลิปยังครับ
นี่ครับ ครับแล้วขอพูดอีกอย่างหนึ่งครับตรงนี้สังเกตหลังคาครับเป็นแบบรถซีดานสมัยใหม่ครับก็จะเป็นแบบหลังคาแบบค่อนข้างลาดลงมาเพื่อเน้นความสปอร์ตเพื่อความยึดเกาะถนนที่ดีครับถ้าเป็น
ครับ ครับ
ทรงตัวดีเวลาเข้าโค้งก็ไม่โคลงเคงมากครับช่วงล่างรถคันนี้นุ่มมากเลยครับเครื่องรถเครื่องยนต์ก็ตอบ ตอบสนองดีเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ สี่สี่ speed ห้า speed อะไรประมาณนี้ครับนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับต้องขออภัยด้วยครับ
ครับ แล้วตอนนี้ตอนนี้ พอนำเสนอเสร็จ
แล้วรถคันนี้ก็ทัศนวิสัยดีมากสังเกตกระจกก็ค่อนข้างบานใหญ่นะครับ
ครับ โอเคครับก่อนที่จะจบคลิปอ่ะ คุณมีอะไรจะ ฝากพูดไหมครับ
ไม่มีครับ
นั่นก็ นั่นก็ในฐานะ
งั้นเดี๋ยวผมขอสรุปสักนิดนึงนะครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร
เออ เอา พูดใหม่ <laughs> ครับ
ก็ ก็รถคันนี้ก็จะเหมาะแบบเป็นพวกกลุ่มรถครอบครัวที่แบบ แบบมีตังค์อยู่ระดับหนึ่งนะครับก็หรือเป็นพวกผู้บริหารก็ใช้งานได้ได้แต่ผมบอกตรงๆครับรถนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์วัยรุ่นเพราะว่าเป็นลายไม้เงาเงารูปทรงรถก็เน้นภูมิฐานไม่เน้นสปอร์ตครับ
ครับ
คงไม่ตอบคงไม่ตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็จะไปเอาพวก พวกรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยที่มีความสปอร์ตกว่าหรืออาจจะเป็นรถที่เล็กกว่าครับ
เฮีย
เฮีย
<laughs> โอเคครับ
หรือถ้าใครชอบรถผู้บริหารแบบผมก็สามารถซื้อได้เลยครับชอบสิ่งอำนวยความสะดวกเดินทางไกลขึ้นเขาลงเขา
โอเค โอเคครับ นะครับแล้วแล้วแล้ว
ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ในเมืองก็ตอบโจทย์ครับประหยัดน้ำมันดีด้วยครับ
อ๋อแล้วคราวนี้ไม่มีอะไรจะพูด แล้วคนที่นำเสนอนี่คือ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ
ไม่มีครับ
ก็มีโอเคครับนั่นก็
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอ ครับพระพี่จบก่อน
ครับเจอกัน
ครับ
นี้ครับครับ
ถือถือกล้องเราจะแนะนำตัว สวัสดีครับผม ผมผมในฐานะเจ้าของช่อง ที่เพื่อนผมมานำเสนอรถหรูๆหรือว่ารถอะไรสักอย่าง <laughs> ผมไม่รู้เรื่องครับคือครับครับ
รถ Toyota Camry ครับ
คือ คือผมแบบคือเพื่อนผมมันมีอะไรที่อะไรอะ <laughs> ที่แบบ มีพอพอมีพอใช้ครับแต่ว่า แต่ว่าอย่างแพงครับ ในในฐานะ
นี่ครับในรถราคาประมาณไม่กี่แสน
ผมผม ครับ ในในฐานะเจ้าเจ้าของช่องขอจบ
ที่ออปชั่นเทียบเท่ากับรถราคาล้านกว่าบาทเลยครับ
การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับบ๊ายบาย